ถ้าเราจะทำไก่นึ่งสมุนไพรให้อร่อยเนี่ยนะครับต้องเริ่มตั้งแต่การเตรียมไก่ก่อนหมักวิธีการหมักสมุนไพรที่ใช้และเครื่องปรุงต้องลงตัวพอดีเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดสักถ้วยใครอยากได้สูตรที่ลงตัวเอาไปทำกินทำขายตามผมมาจดสูตรได้เลยครับ วันนี้นี่ผมใช้เป็นไก่เนื้อนะครับสำหรับไก่เพื่อนๆเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยครับไม่ว่าจะเป็นไก่บ้านไก่เนื้อไก่เหนียวตามที่เราชอบตามที่เราสะดวกเลยครับแต่วันนี้ผมใช้หลายส่วนนะครับให้เพื่อนๆดูอันนี้ส่วนสะโพกนะครับผมก็จะกรีดอย่างนี้ครับกรีดแผ่แบบนี้เลยเป็นแผ่นแบบนี้เลยครับใช้มีดกรีดด้านในนะครับ ส่วนน่องก็เหมือนกันครับไอ้นี้เป็นน่องเต็มๆแบบนี้นะครับ ผมก็กรีดด้านในอย่างเงี้ยครับแผ่ออกอย่างเงี้ยมันจะเข้าเครื่องนะครับเวลาเราหมักเนี่ยแล้วก็ปีกกลางครับปีกกลางก็กรีดด้านในเหมือนกันแล้วก็ด้านนอกก็กรีดหนังนิดหน่อยอันนี้ส่วนปีกบนครับบนก็แผ่ออกแบบนี้เหมือนกันเหมือนน่องนะครับ แล้วก็มีเครื่องในด้วยครับกึ๋นตับหัวใจอันนี้ผมเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตำเครื่องกันครับ ใส่พริกไทยลงไปก่อนครับขออภัยเพื่อนๆครับลืมเปิดมาอีกแล้วครับบดพริกไทยให้ละเอียดก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ข่าลงไปกระชายนิดนึงครับ ถ้าใครมีขมิ้นก็ใส่ลงไปด้วยครับพร้อมด้วยรากผักชีแล้วก็เกลือป่น ตำพอหยาบๆก่อนครับ แล้วก็ใส่พริกลงไปผมใช้เป็นพริกแห้งกับพริกสดนะครับผสมกันอัตราส่วนสองต่อหนึ่งครับตะไคร้ซอยกระเทียม แล้วก็หอมแดงครับ ตำพอหยาบๆครับไม่ต้องละเอียดมาก เสร็จแล้วก็ตักพักรอไว้ครับอย่าลืมน้ำล้างครกเก็บไว้ด้วยนะครับ มาหมักไก่กันครับน้ำปลาซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายผงปรุงรสคนในส่วนผสมเข้ากันครับ พริกแกงที่เราตำครับ น้ำล้างครก คนอีกรอบนึงครับ เราผสมเครื่องผสมพริกแกงก่อนเนี่ยครับก่อนที่เราจะนำไปใส่ไก่นะครับมันมันจะเข้ากันดีกว่านะครับที่เราจะไปใส่ในไก่เลยนะครับ ครับทีนี้ก็นำไก่ลงไปครับ อันนี้ส่วนน่องกับสะโพกครับ ปีกบนครับ เราแล่เราแบแบบนี้ครับมันจะเข้าเครื่องกว่าครับ ปีกกลางครับ ท้ายที่เครื่องในนะครับเครื่องในเนี่ยเราลงทีหลัง ผมใส่เป็นชิ้นแบบนี้ไม่หั่นเป็นชิ้นเล็กเนี่ยเวลานึ่งสุกแล้วเนี่ยผมจะมาหั่นตอนนั้นนะครับใบมะกรูดครับ ขยำนิดหน่อยครับใบมะกรูดนี่ ก้านตะไคร้ครับใส่ลงไปด้วย นะครับทีนี้ก็เบาๆมือหน่อยครับเพราะว่าตับเนี่ยมันจะเละได้ เสร็จแล้วเนี่ยครับถ้าใครจะแช่ตู้เย็นสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ได้นะครับแต่ของผมนี่จะพักวางไว้แบบนี้ครับไม่ต้องเข้าตู้เย็น สักประมาณสิบห้านาทีครับพอครบสิบห้านาทีผมก็จะจัดไก่ใส่ถาดนึ่งนะครับ จัดไก่เรียงเสร็จแล้วก็โรยด้วยเครื่องสมุนไพรของเรานะครับ เดี๋ยวไปนึ่งกันครับผมจะลองก้นหม้อนึ่งเนี่ยครับด้วยตะไคร้นะครับเวลาเราใส่ถาดเนี่ยครับถ้ามันปิดรูหมดเนี่ยครับ ต้องระวังด้วยนะครับ ให้มัน ไอ้น้ำมันขึ้นได้ด้วยนะครับหลายคนพลาดแบบนี้ครับเราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงนิดๆได้เลยครับนำไก่ของเรามาวางครับ ปิดฝาครับ ของผมนี่เป็นไก่เนื้อนะครับ ผมจะนึ่งประมาณ สามสิบ นาทีถึง สามสิบห้า นาทีประมาณนี้ครับแต่ถ้าใครใช้เป็นไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านไก่เหนียวเนี่ยครับ ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ บวกลบ แล้วแต่ความเหนียวของไก่นะครับ ตอนนี้ผมนึ่งมาได้ครึ่งชั่วโมงครับ หอมตลบอบอวนไปทางบ้านแล้วครับ มาดูกันครับ น่ากินสุดๆครับ เช็คไก่ดูนะครับ ถ้าจิ้มลงง่ายๆแบบนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วนะครับ ผมก็จะโรยด้วยผักชีฝรั่งครับ ก็ต้นหอมหั่นท่อน ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่ง ปิดแก๊สได้เลยครับ เมนูนี้เราจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้ผมไม่ได้ทำให้ดู แต่ผมจะเขียนสูตรไว้ให้นะครับ เครื่องในนี้เดี๋ยวจะไปหั่นนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะนะครับ ผมหั่นเตรียมเสร็จแล้ว ไก่นึ่งสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดู เปื่อยได้ที่แล้วครับ รสชาตินี่แบบกลมกล่อมนัวมากครับ แล้วก็เนื้อไก่ก็เปื่อยนุ่มกำลังดี จุดเด่นคือหอมสมุนไพรครับ หอมตั้งแต่ตอนนึ่งหอมตลบอบอวนครับ หอมข้างบ้านถามเนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละครับ สูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ